I'm not ready yet. I lack the required essence.
สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ build พิเศษ build ที่ 2 นะครับ ก็คือ Necromancer Blight หรือ Shadow Blight นั่นเอง เราจะใช้ skill Blight เป็น skill หลักที่ทำ damage นะครับ ก็มาเริ่มที่หัว Hair of Perdition เหมือนเดิม Hair of Perdition ให้ Temper ให้ลงให้ตีบวกให้ลง Lucky Hit นะครับ ให้หมดเลยนะ แล้วก็ใส่ rune อาฮูคักนะครับ เพิ่ม damage 100%นะ เสื้อ Shout of for Death เหมือนเดิมนะครับ หา All Stat ติดดาวแล้วตีบวกให้ลง All Stat ให้หมดนะครับ ใส่ gem สีส้มนะครับ เพิ่ม Intelligence เสื้อนะแขนครับ แขนเป็นแขนธรรมดานะ มี Intelligence นะครับ Maximum Life Attack Speed นะครับ Temper ให้ลง Shadow Damage แล้วก็ Soul Rip Duration นะ เพิ่ม Shadow Damage เยอะๆนะครับ เพราะว่า Shadow Blight ของเราทำเป็น Shadow Damage และระหว่างนั้นเราต้องมี Soul Rip Duration เพื่อให้ถ้า Soul Rip เนี่ยดูดศัตรูดูดพลังศัตรูมา 150 stack นะครับ ใช้ Aspect Creeping Death นะครับ ก็คือ Aspect เนี้ยมันจะเพิ่ม damage 20%เมื่อศัตรูติด Crowd Control นะครับ ก็ Decrepify นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายทีหลังนะ ตีบวกให้ลง Intelligence ให้หมดเลยนะครับ หรือ Shadow Damage ก็ได้ กางเกง Blood Moon นะครับ กางเกง Blood Moon เราไม่ได้ใช้อะไรเกี่ยวกับ Summon นะ เราใช้เกี่ยวกับเพิ่ม 50% Critical Damage เมื่อศัตรูติด Curse นะครับผม ออฟล่างนะ ก็ให้ตีบวกให้ลง Crit Chance ให้หมดเลยนะครับ ใส่ gem เพิ่ม Intelligence นะ รองเท้านะครับ เป็นรองเท้าธรรมดามี Intelligence นะครับ Maximum Life Armor แล้วก็ Temper Movement Speed กับ Corpse Tendril Size เพราะเราต้องทำการดูดศัตรูด้วย Corpse Tendril ให้มันรวมอยู่ด้วยกันจะได้ยิง Blight นะครับ เพราะรัศมีของ Blight มันไม่ได้วงกว้างมากนะ ก็ตีบวกให้ลง Intelligence ให้หมดเลยนะครับ ใช้ Aspect of Curse Aura ก็คือ Curse Aura จะสร้าง Dark Aura มารอบๆตัวเรานะครับ และทำให้ศัตรูติด Decrepify อัตโนมัติ โดยไม่ต้องกด Decrepify ติด Iron Maiden ด้วยนะครับ มันก็จะไปทำให้ตัว Aspect Creeping Death เนี่ยทำงานนะครับ เพิ่ม damage แล้วก็ดาบ 2 มือครับ ใช้ดาบนะ เพิ่ม crit damage 100% มี Intelligence นะครับ Maximum Life แล้วก็ crit damage นะ Temper ให้ลง Shadow Damage นะครับ แล้วก็ Finality ตีบวกให้ลง Finality ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ Aspect of Blighted Aspect of Blighted นะครับ จะทำให้ Key Passive Shadow Blight ของเรานะครับ มี damage มากขึ้น 70% นะ แล้วก็ใช้ Rune Neo Through นะครับ เพื่อทำให้ศัตรูติด Frost Nova ติด Freeze นะครับ ไม่ทำให้ศัตรูติดเป็น Crowd Control ด้วยนั่นเองนะ damage หลักๆ มาจาก Key Passive Shadow Blight นี่เองนะครับ เราเลยต้องใช้ท่า Blight ในการทำ damage ตีบวกนะครับ ให้ลง Shadow ให้ลง Finality ให้หมดนะ ต่อไปเป็นสร้อยนะครับสร้อยมี 2 ตัวเลือกนะครับ ถ้าคุณลง Pitch Push ให้ใช้สร้อยธรรมดา มี Intelligent Tailor แล้วก็ Caressed Bot นะครับ ตีบวกให้ลง Caressed Bot ให้หมดนะ Temper Shadow Damage แล้วก็ Ultimate Cooldown Reduction นะครับ เพื่อลด cooldown ของ Solid แล้วก็ใช้ Temper นะครับ Aspect of Decay นะ เพราะ Aspect of Decay จะเร่ง damage ของ Shadow Blight อีก 75% stack 5 time ก็คูณ 5 ไป โคตรแรงนะครับ ใส่ gem ที่เพิ่ม 6 Primary Core Stat 6% Maximum Life นะครับ อีกอันนึงนะ ที่คนใช้กันนะครับ ก็จะเป็นตัว Ebon Piercer นะ Ebon Piercer จะเพิ่ม Rank Blight Rank Grom แล้วก็ Ripper Pursuit นะครับ Ebon Piercer จะทำให้ท่า Blight นะยิงออกไปเป็น 4 แฉกนะครับ แล้วมันจะมี Blight Cast Twice ด้วยยิง 2 ครั้งนะครับ แต่ว่ามันจะทำ damage น้อยกว่าตัว Aspect of Decay นะครับ การคุณลงวิ่งโลกเปิดวิ่งกิจกรรมทั่วไปก็ให้ใช้ Ebon Piercer นะครับ ถ้าคุณลง Pitch Push นะให้ใช้ตัวอันนี้ Aspect of Decay นะครับ ตีบวกให้ลง Caressed Bot ให้หมดเลยนะ แหวนครับมี Intelligence Maximum Life กับ Attack Speed นะครับ Temper Shadow Damage เข้าไปแล้วก็ Ultimate Cooldown Reduction ใช้ Aspect of Sacrificial นะครับ เพื่อเพิ่ม Damage Bonus ของ Sacrifice Bonus ก็คืออันนี้ Book of Death นะครับ เรา Sacrifice หมดเลยเห็นปะ โอเค ตีบวกให้ลง Shadow Damage หรือ Intelligence ก็ได้นะ แล้วก็ให้ใช้ตัว gem ที่เพิ่ม 20% More Elemental Damage นะครับผม แหวนอันสุดท้ายครับ เป็น Intelligence Maximum Life Attack Speed เหมือนกันนะ มี Temper Shadow Damage เข้าไปแล้วก็ Ultimate Cooldown Reduction นะครับ ตีบวกให้ลง Intelligence หรือ Shadow Damage ก็ได้นะครับ ใช้ Aspect of the Damned นะ Aspect of the Damned นะครับ จะเพิ่ม Damage 55% Shadow Damage ให้กับศัตรูที่ติด Inflict ก็คือศัตรูที่ติด Discipify ของเราเนี่ย บวกเข้าไปช่ำๆนะครับ แล้วก็ใช้ตัว gem สีแดงนะครับ Catalyst Skill จะเพิ่ม Weapon Damage Infusion Element 3 วินาที เมื่อเวทถือกำเนิดนะครับจะเพิ่ม โอเค นี่นะครับชุดประมาณนี้นะ ชุด gem rune ตามนี้นะครับ เป็น Pitch Put แล้วก็ Book of Death นะครับ Skeleton Warrior Reaper สังเวย Sacrifice มันไปนะครับ แล้วก็ Skeleton Mage Co นะครับ สังเวยมัน Golem Iron นะครับ สังเวยมันไม่ใช้เลย ส่วน Skill Tree นะ Skill Tree เราใช้แค่ 3 skill นะครับ ก็คือ Blight นะครับ Soul Rift นะครับ เพื่อ stack ให้ได้ 150 ครั้งนะ damage มันจะสูงนะครับ แล้วก็ Corpse Tendril นะครับ เพื่อดึงศัตรูให้มารวมอยู่ในที่เดียวกันนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว Silver Corpse Explosion กับ Reap ไม่ได้ใช้นะ แต่ว่ามันใช้เนื่องจากเราใส่ตัว Reaper Pursuit ไว้นะครับ ที่ทำให้ Darkness Skill เนี่ย เมื่อไปอยู่ใน Action Bar จะเพิ่ม damage 8% นะครับ 1 2 3 4 5 8คูณ5นั่นแหละ โหดเลยนะ ก็ skill ตามนี้นะครับ เลียนแบบ Mobalytics เข้าไป นี่ผมจะอธิบาย Key Passive ที่ทำให้ตัว Shadow Blight แรงนะครับ Shadow Damage เนี่ย จะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ ทุกๆ 8 ครั้งที่เรายิง Blight ไปนะครับ Blight จะกลายเป็น Shadow Blight และจะทำ damage Shadow Blight ใส่ศัตรู 513,820 Shadow Damage นะ มันโคตรแรงเลยนะครับผม และมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก 450% นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นบิวที่เครื่องติดยากนะครับ ต้องยิง Blight ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณไม่กี่วิหรอกครับ เพราะเราทำ Attack Speed ไว้สูงนะ มันเลยทำให้ Shadow Blight เนี่ยติด มันเลยแรงนะครับ แล้วก็เลี้ยงตัว Soul Rift ให้อยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ ศัตรูก็ใช้ครบเทนดิวรวมมันนะ โอเค แล้วก็ตัว Heraldic Spellcraft ให้ใช้ของ Shadow นะครับ ยังไงก็ต้องเพิ่ม Shadow นะครับ แล้วก็มี Fracture Core นะครับ Body Charm แล้วก็ Tranquil Stone นะ ให้ใส่ตัว Disintegrate นะครับ ไว้ตรง Blight เลย ให้เวทนี้ทำงานนะครับ ต่อไป Paragon นะครับผม Paragon บอร์ดแรกเป็นตัว
Greetings.
Abyssal นะครับ เพิ่มตัว Rare Node เปอร์เซ็นต์ Rare Node นะครับ นี่ Damage นะครับ Rare Node ใช่ แล้วก็
I appreciate that.
Damage Intelligence แล้วก็ Damage to Elite นะครับ บอร์ด 2 ให้ใช้ Eliminator นะครับ เพื่อเพิ่ม All Normal Node นะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ Normal Node นี่ฉ่ำเลยนะครับ ได้เต็มเลย แล้วก็ตัว Scene of Death นะครับ จะเพิ่ม Damage Reduction ให้กับเรานะ แล้วก็เพิ่ม Crit Damage ด้วยครับ บอร์ดที่ 3 เป็นGravekeeper นะครับ เพื่อเพิ่มโบนัสของ Rare Node ของเราครับ Rare Node กันนี่ Damage to Elite นะครับ แล้วก็ตัว Damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม Damage 18% เมื่อเราอยู่ใกล้ศพด้วยนะครับ
Thanks.
Legendary Node Flesh Eater นะครับ เวลาเราเรียกใช้งานศพนะครับ จะเพิ่ม Damage 40% บอร์ดที่ 4 ครับ ให้ใช้ Sacrificial นะครับ เพิ่ม Damage to Crowd Control แล้วก็ Vulnerable Damage เนื่องจากเพิ่มโบนัสของ Magic Damage นะครับ นี่ Vulnerable Damage ช่ำแล้วก็ตัว Crowd Control นะ เพราะศัตรูมันติด Crowd Control อยู่แล้ว Legendary Node นะครับ Frailty นะครับ Curse จะเกี่ยวกับให้ศัตรูนะครับ ติด Curse นะครับทำ Damage มากขึ้นนะ บอร์ดสุดท้ายครับ เป็น Ascent นะ เพิ่ม Crit Damage ล้วนๆเลยนะครับผม Legendary Node เป็น Bot Bracket Bot ก็คือ Blood Orb จะเพิ่ม 10% Damage ให้กับเรานะครับ แล้วมากสุด 50% มันจะมี Blood Orb เกิดขึ้นมาให้เราวิ่งเก็บ Blood Orb นะครับ โอเค Mercenary นะครับ เป็น Rahier นะครับ เน้นอันนี้เพื่อเพิ่ม Resistance นะครับ อันนี้ก็เป็นหนู Engine นะครับ วิธีเล่นค่อนข้างที่จะไม่ตายตัวมากนะครับ ก็เดินเข้าไปในดงศัตรูนะ เดินเข้าไปดงศัตรูนะครับ กดโซลิฟนะครับ เดินเล่นสักพักหนึ่ง กดโคบเพนดิวนะครับ เลื่อนมาแล้วกดไบค์ค้าง ตอนแรกเราจะไม่แรงมากครับ
Essence.
แล้วเมื่อไบค์กลายเป็น Shadow Bite เนี่ย มันจะเริ่มโหดแล้ว เห็นไหมครับ ทีแรกระดับ 1000M อยู่ดีๆกลายเป็น B เลยนะครับ เพราะว่า Shadow Bite ทำงาน
I'm not ready yet.
ฉ่ำเลยนะ มันแรงนะครับ แต่ว่ามันเป็นไม่วงกว้างเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมเดินเก็บบอทโอฟด้วยนะครับ เจอศัตรูนะ ดูดมัน กดโซลิฟนะครับ แล้วก็ ยิงไบ โอ้โคตรแรงอ่ะ
I need more time.
ระดับ 10-20 B เลยนะครับ ที่คุณเก็บบอทโอฟยิ่งแรงเห็นไหม
I need more time.
เลี้ยงโซลิฟตลอดเวลานะครับ สบาย ต้องหาศัตรูที่เป็นม็อบหน่อยนะครับ
I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet.
นี่ ยิงศัตรูเดี่ยวโคตรแรงเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Shadow Blight นะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมี build พิเศษอีก build หนึ่งจะเป็น Mighty Toe นะครับ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วแหละ แล้วผมจะ ทุบทุกอาชีพทุบทุกอย่าง แล้วก็ไปตีบวก Hydra เพื่อที่จะไป Hydra 120 ให้ได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ